ครับผมวันนี้ ผม มอนแมนเกมเมอร์กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ แล้ววันนี้ ถามว่าผมมาอัดทำไมก็ไม่รู้ เอ๊ะช่างมัน วันนี้ผมไม่ได้จะมาเปิดกาชาโชว์ เปิดเคปกันรอบนี้แล้วกัน เพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิว อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะลองรอปู ผมจะมารีวิวของสิ่งหนึ่งที่ มันสำหรับผมคิดว่าค่อนข้างจำเป็น มันคือการ อัพ อิจิโกะนี่ตัวเดี๋ยว เครื่องกระจอก ปลดล็อกตรงนี้ของอิจิโกะครับทุกคนซึ่ง ผมก็สามารถปลดล็อกได้แล้ว นะ เนี่ยเห็นไหมปลดล็อกได้ เราจะไปลอง damage กับบอสหน่วยก่อน นะครับผม ไปลอง damage กับบอสหน่วยก่อน แล้วค่อยมาดูว่าตอนปลดล็อกเนี่ย damage มันจะขึ้นขนาดไหน ไปลุยกัน ที่ผมจะใช้ตีบอสหน่วยก็ ประมาณนี้ดีไหมทุกคน อันนั้นผมจะ ลุกเข้าไปแทน เฮ้ยผมรู้ละเอาโทชิโร่ไป เข้าไปแทนยาจิรุ เอาไปลดเดฟ ก็จัดประมาณนี้โอเคไหมไม่รู้ แต่เอามันไว้ก่อนไปเลย ไปนะครับทุกคน ไปเลย มาเลย โอเคปฏิได้ skill ตีไป มาลอง skin ด้วยแหละประเด็น ดูความเท่ซะก่อนง่า เป็นไงทุกคนโคตรเท่เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร drop เห็นของแน่ drop นี่นะทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน โอ้โหมาลอง skin โอ้ปฏิตีไปโอ้โห skin เท่ โคตรเท่ มา เดี๋ยวค่อยลอง ulti ทุกคน ตัวนี้ก็ตีไปก่อนตีธรรมดา ตีธรรมดา เปะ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  ulti พร้อมกันทีเดียวเธอนะโหโหอย่างเท่อย่างเท่ โหโคตรเท่เลยทุกคน โคตรเท่เลย อย่างรอ ไม่ ไม่เป็นการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โทชิโร่เตะ มาสมุโตะ ulti ต่อ จะเป็นเคนโดเรียดันแล้วกันนะทุกคน ลดเดฟด้วย แล้วก็คิซึกาเทนโซ โอ้โห skill โคตรเท่ 80,000 damage skill โคตรเท่ เอาเลย ไป กินเลยไม่ได้ดู damage ซุยฟงเลย ช่างมัน ตีต่อ โอ้โห ยังเท่ อวยยับ โอ้ย ขึ้นบางที เออ ส่งตีไป งา อิจิโกะโคตรเท่ แต่ว่าตอนนี้ damage โคตรเบา โคตรเท่ โอ้โห โคตรเท่อีกที โอ้ ปืนใหญ่แมกนัม ชีส โอ้โห เควาจิยืนได้ไงวะนี่ ผมยังงงอยู่เลยว่ามันยืนได้ไง ของไม่ค่อยดีเลย งั้น เดี๋ยวเราลองไปอัพของเพิ่ม แล้วก็ตีทีมเซตนี้เลย ทุกอย่างคือน่าจะเหมือนเดิม ไปทุกคน มา เปิดผนึก ใส่เป็นของนี่กัน อัตราต้านคริ ไอ้มันเป็นของแท้ง โอเค นี่เพิ่ม damage อัตราเรื่อยๆ อ๋อ โอ้ย สูงสุด 3 ดาว เอาไปดิ 3 ดาวอะ ก็มาดิ ไอตัวประกอบหัวส้มเรามันต้องโหดอยู่แล้ว ปลุกตื่นเลย ว่ามันทำอะไรได้ ปลุกตื่นเสื้อได้ แต่ไม่เอาอะ ไปต่อเลย อุ้ย อิจิโกะพลัง 20,000 เฮ้ย เป็นไปได้ไง สองตัวนี้ก็ปั่นพอๆ กัน เอาตีบอสหน่อย วันนี้ก็จะมารีวิวของใหม่เฉยๆ แต่ก็น่าจะ คลิปมันก็น่าจะยาวอยู่นะ ผมว่า ไป ตีแม่งเลย เซตเดิมหน่อย โอ้ เอ้ย มันแรงขึ้นหรือเปล่าวะ ใครดูทันก็ดูให้หน่อยละกัน ว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่า โอ้ รอบนี้ติดคีย์ฮะ เข็มกระทืบตีนมา ไอ้เหมือนมาซูโมโต้ผมมันจะติดบล็อกบ่อยมากเลยนะ โอเครอบนี้อิจิโกะได้ skill ไปเลยลูกพ่อ โอ้โห แรงขึ้นหรือเปล่า อุ้ยค้าง700,000แล้วความ บอสอยู่ยิงปืนเลย แพงหน้ายังสบายดีโทชิโร่ตายมาซูโมโต้เกือบแตก มาซูโมโต้ตบลูกวอลเล่ 18,000 damage มาซูโมโต้ตัวนี้ตีต่อโอ้ damage แตกต่าง เคนโดเรียวดันจากสาราคีเคนปจิ ลูกลักโต้มไป50,000โอ้โคตรเบาจริง โอ้โหโอ้โหโอ้โห แรงจริงละ นี่มันแรงกว่าตอนรอบที่แล้วอีกมั้ง มันคือการคาดเดามั่วๆ ไม่ฟันไป มันกระทืบเท้ามามาซึโมโตะยังยืนรับติงได้อยู่ แต่ว่าน่าจะยังยืนรับติงได้ไม่นานมาก เขียวจินั่นแหละจบรอบนี้ หมดทีม ชัวร์ กระทืบตีนมา หมดดง แต่ก็ได้ ของใหม่ไงอนุ ยังโอเคอยู่มั้ง แล้วก็รอบนี้เป็นคลิปมารีวิวของใหม่เฉยๆ แต่ว่าคลิปหน้า น่าจะเป็นคลิปมาไต่ อันนี้หอนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะไต่ถึงชั้นได้ถึงชั้นเท่าไหร่ ต้องรอได้ปิคุยะก่อนถึงจะทำคลิปมาไต่หอ โอเค เข้าใจกันนะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมาก ไม่น่าจะมีอะไรต่อแล้วนะคลิปนี้ ลืมบอกไปอย่างนึงครับทุกคน เซิร์ฟผมอีกไม่กี่วัน ปู่ก็จะเข้าแล้ว นะ อาจจะมีคลิปสุ่มปู่แล้วก็รีวิวปู่ อาจจะเป็นปู่ 2-3 ดาวนะ เพราะว่าถ้าจะทำดาวปู่มากกว่านี้ คงไม่ไหว เอาตามตรงนะ ปู่ยามะเป็นตัวที่ ควรมี เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างโกง ควรมีควรใช้แล้วก็แนะนำด้วย ใครมีไว้ที่ผมบอกว่า สบาย ติดเบต้ายาวๆอ่ะปู่ แล้วก็มาแนะนำตัวละครด้วยเลยละกัน ตัวละครที่ควรมีตัวแรกๆ ไอ้เคมปาจิเนี่ยก็ปั้นไว้ก็ดีนะสายฟรี เพราะว่าเป็นตัวแจกอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรกับมันมาก เนี่ยเคมปาจิอิจิโกะเนี่ยปั้นไว้ มาซึโมโตะนี่ก็ปั้นไว้นะ ถ้าทีมไม่ค่อยมีตัวแทง ต่อมาเป็นตัวที่ควรสุ่มมั่งในตู้อยู่อ่ะ ปู่ยามะ ลูเคีย อุโนฮานะ ลูเคียกับอุโนฮานะมันจะมาเป็นกิจกรรมอันนี้ กิจกรรมแลกเปลี่ยน นี่ ผมไม่ได้แลกอุโนฮานะไว้ ก็เลยอาจจะไม่มีรีวิวให้ แล้วก็ถือว่าแนะนำนะ แล้วก็จะเป็นไอตัวอย่างเนี่ย มายุริอย่างเงี้ย เบียคุยะ อันนี้ก็ของสายเติมเขาปล่อยเข้าไป โทชิโร่อย่างเงี้ยตัวเนี้ยควรมีซุยฟงตีบอสดี โยรุอิจิก็ควรมีนะ จริงๆโยรุอิจิมันก็เป็นตัวแจกนะ เนี่ย ตัวแจก นินก็ใช้ได้ปั้นได้ ฮิโนเอะก็ปั้นได้ เนี่ย หกตัวเนี้ยปั้นได้ ปั้นไว้ก็ดีสำหรับผมคนเดียว คนอื่นไม่รู้ปล่อยเข้าไป ถามว่าโยรุอิจิแจกจากไหนนี่กิจกรรมนี้ ได้ทำกิจกรรมให้ถึงเวล50ก็ได้ละโยรุอิจิตัวหนึ่งฟรีๆต่อจากนี้อาจจะมีรีวิวเข็มปจิก็ได้ น่าทำนะรีวิวเข็มปจิ เอาเลเวลให้เข็มปจิแป๊บนึงเอาเป็นตัวเดียว มาอัพ skill อัพ skill ก็ยังดี นี่ไงพลังบวกมันนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆอะทุกคน ส่งของมาให้ด้วย อันดับ 337 ผมก็น่าจะพยายามทำให้ตัวเองไต่ขึ้น top 100ให้ได้ก่อน แต่ก็น่าจะยากเพราะว่า เซิร์ฟผมยังมีแต่คนเติมกัน แล้วเขาก็เวลสูงกันแล้วด้วย เขาเวล56 57 60มันก็เหมือน59เนี่ย59คนหนึ่ง2คน ผมเพิ่งเวล53อีก เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่ง นั่นก็คือศึกแย่งชิงเคนปาจิ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักรอบก็ได้ เราแค่หาตัวที่ค่าพลังพอๆมัน พออิจิโกะหรือว่า ไอ้ งินนั่นนะ ไอ้งิน ซุนซุยมาตอนกี่วันไม่รู้31มั้ง ปู่17แล้วก็โตชิโร่มาตอน2เหลือ2วันสุดท้าย แต่ตัวอื่นๆไม่รู้นะ ไม่รู้จริง ซีเรียสจริงจัง แล้วก็เป็น แต่อารีนา โอ้192เลยเหรอ ไม่เก่งขนาดนี้วะเนี่ย ก็รีหาคนที่สู้ได้ เจอคนที่สู้ได้ก็ไฟ แค่นี้เองทุกคน ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยอะ คิสึกะเทน อย่านะอย่าบอกนะว่าขึ้นท็อป100นะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบันทึกภาพไปเลย ภาพไปเลย แคปภาพไปเลยทุกคน ขึ้นท็อป100อย่างนี้ มันหาได้ไม่บ่อย แล้วก็โดนตบลงมาเองทุกคนไม่ต้องห่วง มารับของ อัปเกรดอุปกรณ์ใดๆก็ได้ เนี่ยกัน มาอัพเป็น ของใครดี อัพ damage ได้คือปฏิแล้วกันทุกคน เราบุกไปโอเคทุกคน เอาไปรับ quest ทุกคน อันนี้ก็ได้แล้ว VIP 6 สามารถปลดล็อกได้ VIP 12 โอ้ ทำไมเขาแจกของเยอะจังอะทุกคน เกมนี้นี่แจกของเยอะเฉย แล้วก็ ทุกคนคิดว่ายังไงกับไอ้สกินของอิจิโกะเนี่ย สามสกิน สกินนี้ สกินที่ 1 สกินที่ 2 แล้วก็สกินที่ 3 รับก่อน ของเขาแจกฟรี ใครๆ ก็ชอบ ของฟรีใครๆ ก็ชอบ ทุกคนชอบไหมล่ะของฟรี เออ ประมาณนั้นแหละ งั้นเดี๋ยวขอมาลองความแรงก่อนละกัน เอาเป็นร่างแรก จัดทีมแนวรบ เอาออกให้หมด เอาออกให้หมด เหลือไว้อยู่สองตัว ตัวหน้าเอาไปแทง เอ้ย บอกเลยว่ามีเฮ หาคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นน่ะ หาคนที่มันไม่ได้เล่นน่ะ ไม่งั้นไม่รอดอะ ผมบอกเลย 7 วัน 7 โอเค เอาคนนี้แหละ วัดฝีมือ เลย เฮ้ เพไฟเพ งั้นขอเบิกยมทูตมาช่วยนะครับผม มาเลย สุดยอดตัวแท้งอีกตัวหนึ่ง เอาตัวอะไรดี เอาตัวอะไรดีคน ตุ๊กตาหมียักษ์นุ่น มาเด้ เออ สู้ตุ๊กตาหมียักษ์นุ่นผมได้ไปละ ไอ้ก่อนนะ ไอ้ก่อน สู้กับคนนี้แล้วกัน มีโอกาสชนะมากกว่า โอเค วัดฝีมือไปเลย โอ้โห มาแล้วครับผม อิจิโกะ ฮิซึกะ เทนโช 72,000 โอเค คนตัดภาพมาตอนเปลี่ยนสกิน เอาละทุกคน เปลี่ยนสกินเสร็จแล้ว มาลุยกันต่อเลย โอเค ซาโดะซัดมาโต้มไม่สะกิดเลือด ซาโดะตีมา โอเค มันก็ตีธรรมดากันไป โอเค ลูเคียตีไป โอ้โห ติดคินเป็นพัน โอ้โห โคตรแรงเลยทุกคน มาแล้วคิสคาเทนโช 7,200 เท่าเดิม ประมาณ 80,000 นะทุกคน น่าจะประมาณนี้แหละ 80,000 70,000 ประมาณนี้ ผลสรุปคือ damage เท่ากัน จบง่ายๆ แค่นี้เท่ากัน เอาละครับผม คลิปนี้ก็คงต้องจบกันเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เจอกัน